เจอแบบนี้ตัดค่ะตัดอย่างเดียว ตัดออกไปเลย นี่ เราทำได้ป๊อบปี้วิถีชนบท สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาแต่งสาวใบกระเพรากับใบยี่หร่าและก็ใบโหระพานะคะเพื่อนๆ ถ้าหากเพื่อนๆขี้เกียจปลูกบ่อยนะคะ ใบยี่หร่าเจอปัญหาแบบนี้นะคะอย่าปล่อยให้ออกดอกนะคะ ให้ตัดทิ้งเลยค่ะ เพราะว่าถ้า เราปล่อยให้ ใบยี่หร่าออกดอกนะคะ เขาก็จะไม่แตกยอดนะคะเขาก็จะแก่ตายไปเลย เรา เป็นชาวเกษตรที่ขี้เกียจนะคะ ขี้เกียจปลูกบ่อยๆแล้วก็มาทำการตัดดอกเขาทิ้งเลยค่ะ ตัดไปแบบนี้เลย นะคะตัดดอกออกให้หมด พอเราตัดดอก ออกหมดแล้วนะคะใบยี่หร่าเขาก็คิดว่าเขาน่ะ ยังไม่แก่ เขาก็จะออกยอดให้เราเก็บกินได้เรื่อยๆนะคะ เหมือนกับเป็นการทำสาวให้ ต้นยี่หร่านะคะ หรือว่าต้นกระเพรา ต้นแมงลักที่เราปลูกไว้นะคะ ถ้าเราตัดไปเรื่อยๆแบบนี้ตัดแต่งไปเรื่อยๆเขาก็จะแตกยอดไปเรื่อยๆนะคะเราก็จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาปลูกใหม่นะคะ ต้นหนึ่งก็กินได้2 ปี 3 ปีเลยนะคะถ้าเราตัดแต่งให้เขาแตกยอดบ่อยๆแบบนี้นะคะ เราจะไม่ปล่อยให้เขาออกดอกนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ พอปล่อยให้เขาออกดอกอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่แตกยอดนะคะ เราก็มาตัดแต่งหลังจากตัดแต่งเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะมาออกยอดแบบนี้นะคะเห็นไหมคะ แตกยอดใหม่เขียวชอุ่มค่ะก็จะแตกตามข้อที่เราตัดเลยนะคะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะยอดใหม่กำลังแทงออกมาแบบนี้เลยนะคะตามข้อที่เราตัดออกนะคะเพียงแค่เพื่อนๆทำตามแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็จะมี ใบยี่หร่า หรือว่าใบแมงลักใบกระเพราไว้ได้กินนานแน่นอนนะคะเพื่อนๆ ใบโหระพาก็เหมือนกันนะคะ ก็อย่าปล่อยให้ออกดอกนะคะ งั้นเขาก็จะไม่แตกยอดเหมือนกันค่ะ ตัดทิ้งแบบนี้เลยนะคะ ใบกระเพราก็เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ พอมีดอกแล้วแก่เลย ยอดไม่แตกเลยค่ะ เจอแบบนี้ตัดค่ะ ตัดอย่างเดียว ตัดออกไปเลย นี่ตัดอย่างนี้เลยนะคะ ตัดทิ้งไปเลย เดี๋ยวก็จะแตกยอดให้เรากินใหม่นะคะ ไม่ต้องปลูกบ่อยๆ ความขี้เกียจเข้ามาครอบงำเมื่อไหร่ ความขี้เกียจปลูกความขี้ การดูแลหลังการตัดแต่งนะคะ เพื่อนๆก็ใส่ปุ๋ยคอกทางดินนะคะ ส่วนทางใบก็รดด้วยฮอร์โมนไข่หรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยนะคะ เขาจะได้แตกยอดขึ้นมาใหม่อวบใหญ่ มียอดให้เราเก็บกินได้นานแน่นอนค่ะ เทคนิคดีๆที่เรานำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ เราทำได้ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ